คันท่านคันผมว่าสู่ขวัญเขานี่ปงเพิ่นเอิ้นปงเขาปงเขาเล่าปงเขากันค่อยโจกแม่นบ่ เพิ่นว่าอย่างซี่ได้ผมว่าโอ้ หาใดฮอดเดือน3บอกว่า3คำกันเด้อค่อยโจกเขา เนี่ยแต่ว่าเฮาเอาเขาขึ้นเล่าที่เฮาบ่ขึ้นเบิดเอากากกันนี้ว่าที่ฮอดเดือน3เฮาจงไว้
แสดงว่าข้าวใหม่ที่เราเอามาเนี่ยเราก็ยังกินบ่ทันได้
บ่ทันได้คันเขาเล่า
เราต้
คันเอาไว้นอกบ่เป็นหยัง
องเฮ็ดคนข้าวก่อนจั่งกินได้
ครับ ต้องเฮ็ดสู่เขาขวัญค่อยกินได้เราเฮาจงไว้บ่ต้องเอาเขาเบิด
ต้องเป็นเดือนใดก็
นี่แล้วดอกไม้เดือน3ค่ำนี่แหละ
ออกใหม่เดือนสามค่ำ
ครับเดือน 3เนี่ย3มื้อเนี่ย
คือ ขึ้น
3ค่ำ มื้อนี้ละเพิ่นเอาขี้ฝุ่นใส่นา เอาใส่ทางนาใส่ตู้แหกใส่ทำทางนาทั้งหยังที่เป็นเพิ่นก้นเพิ่นหยังเพิ่นท่อหน้าท่อหน้าหยังน่ะ เอาฝุ่นใส่
อ๋อ มื้อนี้
มื้อนี้
ออกใหม่สามค่ำ
ครับออกไป3ค่ำแล้วก็ฟ้าสิลั่น
หนึ่งค่ำ
เนี่ยถ้าฟังได้เจ้าเนี่ยเริ่มมาจะเที่ยงหาลงหาใบ
ฟ้า
ฟ้าฮ้อง
ฟ้าสิลั่นมื้อนี้
นั่นละลีลั่นบ่มือเนี่ยแต่ฟัง เพิ่นวางท่านตะกอนน่ะเนาะ
โอ้
ฟ้าที่ฮ้อง
แดดแจ้งๆอยู่ก็ลั่น
ครับ จากเที่ยงลงไป หาบ่ายลงไปบัดจากที่ทั้งไหนเพิ่นว่า ทั้งเหนือก็ดีทั้งตะวันออกก็ดีบ่เหนือทั้งที่บ่ดีทั้งที่ใต้นั่นติตามตกนั่นติ คันฟังเสียงเอาซั่นเพิ่นว่าน่ะ ฟ้าลั่น มื้อนี้ ฝุ่นสนาก็ใส่มื้อนี้ นี่ละผมได้เฮ็ดน้ำนี่ละได้เว้ากับยายนะว่าสวนลูก ตู้พาเฮ็ดบงเขาเล่าหยังสู่ขวัญเล่า
โอ้บัดนี้ก็เลยเอิ้นมื้อนี้ว่าเป็นมื้อเอิ้นเฮ็ดขวัญข้าว
มื้อ ครับ ในขวัญเขา
ก็คือเฮ็ดอยู่เล้า
ครับเฮ็ดอยู่เล่าเนี่ยเขาคือเล่าไปแล้วเด้
อ๋อ
บัดนี้จกเริ่มจกแล้วบัดเริ่มจกแต่มื้อนี้
บัดทีนี้ก็สิไปเอาข้าว ไปเอาฝุ่นใส่นาสิบัดนี้
ครับมื้อนี้เอาคุณได้นะ
ใส่ตอนใด
ใส่ได้เบิดมื้อเนี่ย
ใส่ตอนไหนโอ้เบิดมื้อ
ครับ ใส่ได้เบิดมื้อเนี่ยดีเบิดมื้อ คุณชนะน่ะ คุณชนะดีได้เบิดมื้อเนี่ย
แสดงว่าต้องเฮ็ดซุปีแม่นบ่
ครับสุปีบ่ขวัญเขานี่บ่สุปีดอกคันปงเขานี่สุปี
ขวัญข้าว ปงข้าวซุปี
ปงเขานี่สุปีคันสู้ขวัญนี่ เอาคิดว่าแต่ลูกผมน่ะเนาะลูกผมน่ะ35 ปีแล้วผมมาอยู่เนี่ย ผมมาอยู่ปี2ปี3นี่ละพ่อใหญ่เฒ่า พ่อตาเนี่ยพาสู้ไปเด้ เนี่ยหักกะเฮ็ดอีกบัดแต่ว่าจะ30ปีเด้น30กว่าเด้น แต่ผมก็ได้65ได้เด่น
30กว่าปีแล้ว
30 กว่าปีแล้วเด่น
คือบ่เฮ็ดซุปีโลดสมัยแต่กี้ผมก็ว่าเพิ่นเฮ็ดซุปีอยู่
บ่เฮ็ดทุกปีดอกหลวงพี่แบบว่าคันปงเขาเฮ็ดทุกปีคันปงเขาเนี่ย
ปงข้าวนี่จั่งใดก็คือ
นี่ละเดี๋ยวออกไปในสางครับปงเขาจะค่อยจก เนี่ย
โอ้ปงข้าวก็คือเอาข้าวใหม่มากินได้แล้ว
ครับเอาปลาโป่งเขามีตู้แห้งว่าขึ้นเหล้าเอามีคูณย้อยต้มไข่ต้มเพียกต้มมัน เขาโป่ง
อวยหน้าไปทางตะวันออก
ครับ ปากแหกปากอ้วนอาตันออกก็ปากต้นหนึ่งต้นสอง ต้นสามต้นสี่ต้นห้ามันนี่หกเจ็ดเนี่ยมันเป็นสองต้นแล้วล่มอยู่เนี่ย เจ็ดต้น มันห่านตู้แห้งนั่นก็เจ็ดริ้วเพิ่นเฮ็ดเจ็ดริ้วจะค่อยสาร อันนี้ก็เจ็ดต้น
อืม
คันนั้นเพิ่นเอิ้นเจ็ดลิ้นเด้อ
แล้ว แล้วอันนี้ต้องมาดำก่อนหมู่เลยบ่
แบบว่าพันตะกอนเนาะเพิ่นมาดำก้อนหมูเลยค่อยดำนะอันนี้
อ๋อ
ผมว่านเขาพอซ้ำโลก้าพอโลก้าน่ะผมเอามาดำมัน
ครับ
พอคันมันซื้อมือในบ้านเนาะ
ครับ
คันว่าเขาพอโอ้พอมันมนนะเด้กาพอ มนแล้วผมก็ลงมาดำเลยบัด โลก้าโลกเข้ามาดำเลย
อืม ครับ
ตะกอนโลก้ามาดำบัดนี้มันเข้าบ้านเขาลงมาดำ พอมันมนน่ะว่าพอมันมนเพิ่นเอิ้นมันมนนั่นบ่พอดำเข้าน่ะ ก้าน่ะพอมันมน เพิ่นมาถามกันกล้าค่าได้แล้ว มัดหมุนแล้ว ถ่วมหลองนกเขาแล้วเนี่ย ทำถ่วมหลองนกเขาแล้วมัดหมุนแล้วเนี่ยมันหมุนนี่พอดำกล้าตะก้อนน่ะ อันถ่วมหลองนกเขานี่พอท่านพอดำ ถ่วมหลองนกเขาเนี่ยพอท่านพอดำ คันมัดหมุนนี่พอดำ
อืม แนวเลี้ยงส่ำนี้ติ อั่น เกล็ดต้นเกล็ดลิ่น
เจ็ดดินคูนยอกล้วยอ้อย
มันเผือกติเขาเอิ้น
มันเพียกมัน
มันด่อนติ รึมันหยัง
เพียกเพิ่นเอิ้นมันเพียกครับมันเพียก
ไทยเขาเอิ้นมันต่อเผือก
ข้าวในพิธีกรรมมีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าเนาะ ว่านั่นคือตั้งแต่พระพุทธเจ้าเล็กๆเนี่ยตั้งแต่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะนี่เสด็จพ่อก็พาไปทำแรกนาขวัญ ซึ่งนี่คือเราก็มองเห็นว่ามีพิธีกรรมเกี่ยวกับข้าวเนี่ยมาตั้งแต่ 2,500 กว่าปีซึ่งถึงวันนี้เนี่ยประเพณีอันนี้ก็ยังตกทอดมา ถึงคนไทยแล้วก็อย่างที่บ้านช่อระกาบ้านพ่อคำ ก็ทำยุ้งข้าวใหม่ การทำยุ้งข้าวใหม่ตรงนี้เนี่ยเพราะว่า ได้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเนาะ แล้วก็ยุ้งข้าวเก่าก็รื้อไปทำยุ้งข้าวใหม่ ยุ้งข้าวอันนี้เมื่อทำก็ต้อง มีหลักประกันเนาะมีหลักประกันทางใจว่ายุ้งข้าวนี้เนี่ยจะมีความ มั่นคงเนาะและดีเพียงพอที่จะเก็บข้าวเอาไว้ ใน1ปีข้างหน้าอีก12เดือนข้างหน้าเนี่ยจะได้มีกินจะได้มีปลูกหลายๆอย่าง นั่นคือตรงนี้ในทางด้าน กุศโลบายของคนโบราณเนี่ยก็จะมีทั้ง วิธีการเนาะที่เป็นเรื่อง วิธีการที่เป็นเรื่องการลงมือจริง และเป็นทั้งพิธีกรรมที่เป็นเรื่องของ สิ่งที่ทำให้ เกิด การกระทำที่ประณีตเป็นการกระทำเช่น การบูชาเนาะอย่างที่เช่น ก็เรียกมีบายศรีมีการสู่ขวัญข้าว ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้คนเนี่ยเวลาที่จะเก็บข้าวเข้ายุ้งก็จะเก็บข้าวอย่างดีแล้วก็เหมือนกับว่าจะเก็บกวาดอย่างสะอาดแล้วก็ตรงนั้นละจะเป็นสิ่งที่ทำให้เวลาที่เขาจัดเขาวางเนี่ยข้าวก็จะไม่ชื้นเนาะอีก12เดือนข้างหน้าก็ยังคงมีกินอยู่อย่างพระคำบอกว่าข้าวในยุ้งปีนี้เนี่ย มี150กระสอบ ในขณะที่150กระสอบเนี่ยจะกินทั้งปีเนี่ยประมาณ50กระสอบแสดงว่าอีก100กระสอบเนี่ยจะเหลือ อันนี้เหลือนี่ก็คือจะเหลือไม่ได้เหลือทิ้งนะแต่หมายเหลือเอาไว้ทำบุญเหลือเอาไว้แบ่งพี่น้องเหลือเอาไว้ต่างๆแล้วก็เหลือเอาไว้เป็นหลักประกันของปีหน้าถ้าเกิดว่าข้าวไม่มีจะกิน แล้งหรืออะไรต่างๆเพราะนั้นนั่นคือตรงนี้พิธีกรรมทั้งหมดตรงนี้ก็จะเป็นพิธีกรรมที่ทำให้ ประณีตกับการเก็บเนาะหรือว่าอย่างสิ่งที่เอามาประกอบพิธีกรรมมาที่เช่นเกล็ดลิ่นเนาะ ตัวลิ่นก็จะมีตัวเกล็ดเนี่ยที่ป้องกันอันตราย กับตัวเขาเพราะนั้นนั่นคือความมั่นคงของยุ้งอันนี้ก็ไม่มีใครทำอันตรายได้ถ้าเหมือนกับว่าเราเอาเกล็ดลิ่นมาเป็นตัวแทนแต่ว่าจริงๆการก่อสร้างก็จะ ดูแบบนั้นอยู่แล้วหรือว่าต้นคูณก็หมายถึงว่าให้ข้าวเพิ่มพูนขึ้นนะอะไรเงี้ยอย่าให้ข้าวหมดไปพร่องไปหรือว่ายออย่างนี้เนาะก็หมายถึงว่าก็เป็นการยอเป็นการเติมการเสริมการต่อ อะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เป็นทั้งพิธีกรรมและเป็นทั้งวิธีการ ที่จะช่วยให้ ชาวนาหรือว่าชาวบ้านเราเนี่ยได้มีข้าวซึ่งเป็นทรัพย์สินสำคัญที่สุดเนาะของชีวิตเนี่ยตรงนี้เป็นหลักประกันที่กินไปได้ตลอดทั้งปี